ชิลขึ้นชิลขึ้นเยอะ โอเคเรารู้แล้วว่าจะเจอประมาณไหน ทั้งการถ่ายละครการเข้ากับเพื่อนร่วมงาน เริ่มไม่เกรงเริ่มแบบเล่นได้มากขึ้นแล้วอ่ะผมสามารถแบบ enjoy มากขึ้น พ่อดูตอนนี้หนีผมไปแล้ว งอนเขาอยู่ตอนเนี้ยสลับกันแล้วตอนนี้พ่อยุ่งตอนนี้ผมชิลสบายๆครับ
อ๋อ มันโอเคขึ้นไหม
ดีขึ้น
หมายถึงว่า
ดีขึ้นมันเป็นประสบการณ์ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ครับแต่ผมพูดตามตรงว่ามันผมก็ยังงงๆอยู่แหละตอนไปแต่ว่ามันก็เป็นแบบ
เออ
เราไปแล้วไม่มีใครจัดเราก็แบบมีความสุขกับเขาได้ครับ
ก็ถือว่ามีความสุขเนาะเวลาเข้าไปใคร
มีความสุขมีความสุขทุกรอบครับ
อ่ะตอนเรา
อ่าช่วงนี้เอ็มทำอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้ผมก็กำลังเตรียมละครเรื่อง2ซีรีส์เรื่อง2อยู่แต่ว่ายังไม่เริ่ม pre-production จริงจังผมเลยตอนนี้ได้มีเวลาส่วนตัวเลยได้มีโอกาสเที่ยวออกกำลังกายไปหาเพื่อนไปเที่ยวอะไรแบบนี้ครับ ได้ใช้เวลาส่วนตัวได้เยอะขึ้นได้พักผ่อนครับช่วงนี้เติมเต็มมากกับการแบบไปหาเพื่อนเนี่ยตอนเนี้ย
พอมันจะเริ่มเรื่องที่สองอ่ะความกดดันหรือความมัน relax ของเรามันมีมากน้อยเพียงใดอ่ะ
อ๋อชิลขึ้นชิลขึ้นเยอะ ชิลขึ้นเยอะแล้วอาจจะออกมา ความชิลไม่ได้หมายความว่าไม่ได้แบบพยายามนะไม่ได้ตั้งใจนะแต่มันแบบโอเคเรารู้แล้วว่าจะเจอประมาณไหนทั้งการถ่ายละครการเข้ากับเพื่อนร่วมงานการ PR ละครทุกอย่างผมเริ่มไม่เกรงเริ่มแบบเล่นได้มากขึ้นแล้วอ่ะผมจะแบบผมว่ารอบนี้ตอนยิ่งตอน PR ผมจะได้สามารถแบบ enjoy มากขึ้น
คือความกดดันมันลดลง
ลดลงลดลงครับลดลงแต่เราทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วแหละ
มันจะมีความยากเกิดขึ้นไหมอะ ความยาก
มี อยู่แล้วครับแต่ว่ามัน โชคดีที่มันไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะพอละครมันเปลี่ยนเรื่องตัวละครมันเปลี่ยนเรื่องทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแล้วเรื่องนี้ผมเป็นตัวละครที่ ไม่เหมือนตัวจริงของผมเท่าไหร่
ก็คือต่างกันเลย
ต่างกันต่างกับนายเยียเรื่องแรกของผมเลยครับ
การทำการบ้านล่ะ
ก็ยังหนักเหมือนเดิมเพราะว่าผมยังติดภาษาอังกฤษอยู่แต่ก็พยายามฝึกอยู่ครับ
พ่อดูก็ยังให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเหมือนกัน
พ่อดูตอนนี้หนีผมไปแล้ว
ทำไมครับ
พ่อดูตอนนี้หนีไปเที่ยวก่อนผมเนี่ย
อ๋อ
งอนไม่รอเราแล้วงอนเลย
ไม่งอนแล้วครับผมงอนเขาอยู่ตอนเนี้ยสลับกันแล้วตอนนี้พ่อยุ่งตอนนี้ผมชิลสบายๆครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะมีใกล้จะปีใหม่แล้วจะมีทริปเวลาทริปเยียวยาคุณพ่อเอ้ยเยียวใจคุณพ่อ
ไม่กับคุณพ่อไม่มีไปหนีไปเที่ยวกับเพื่อนแล้ว
ไม่มีมีแต่เยียวยาตัวเอง
เยียใจตัวเองครับจริงๆมีเดี๋ยวผมกำลังจะไปเกาหลีเดือนนี้เนี่ย
มีไปไหน
เกาหลีครับแล้วเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นพี่ดีว่าอะไรอ่ะ เขาใหญ่ไปมาแล้วไปสปาร์ตันไปแล้วไปเดี๋ยวผมอยากวิ่งมาราธอนผมอยากอะไรตอนนี้คือใช้ชีวิตแบบ คุ้มมากๆครับตอนนี้อะไรที่อยากทำก็ลงทุนไปทำเลย
ว่ามันมีเวลาพักผ่อนน้อยเลย
ไม่เยอะไม่เยอะผมเลยแบบเร่งให้มันแบบเสร็จภายในเดือนนี้กับเดือนหน้าครับก่อนปีใหม่
คุยกับ
ใช่ครับลุยกับชีวิตส่วนตัวแล้วก็ลุยกลับไปทำงาน
พูดถึงเรื่องวิ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันหลงใหลเรื่องกีฬาการวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งผมไม่นึกว่าสักวันผมจะเป็นคนที่วิ่งนะแต่มันเหมือนมันตามเทรนด์เหมือนกันในระดับหนึ่งคือมันเป็นวิธีที่ผมเป็นคนที่ชอบกินมาก แล้ววิธีที่จะกินแล้วแบบเราไม่อยากตัวใหญ่ขึ้นเพราะเราอยู่ในวงการนี้เนาะ ก็ต้องวิ่ง พอเริ่มวิ่งแล้วเราเริ่มจับเวลาแล้วเราเป็นคนที่มีความแข่งขันสูงมากอยู่แล้ว มันเลยแบบเฮ้ยเราต้องชนะเวลาของเรา ต้องชนะเวลาของเพื่อนแล้วต้องลงแข่งจริงๆอะครับเออ
อย่างนี้ใครเป็นคนดึงให้เราเข้าสู่วงการวิ่ง
ตัวเองเพราะเราชอบกินแค่นั้นเลยเราชอบกินขนมเราชอบกินอาหารชอบชาบูอืม
อยากจะจริงจังไปถึงแข่งแบบว่าชิงเอาลงเอาเหรียญอะไรเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป้าหมายเป้าหมาย
เอาสิเอาผมอยากวิ่งมาราธอน
เออ
และ ตอนนี้คือผมกำลังพยายามวิ่ง5โล ต่ำกว่า20นาทีอยู่แค่นั้นครับอืม ใช่ใช่ใช่ครับอืม
แต่ว่าชกมวยก็ยังชกอยู่ใช่ไหม
ชกอยู่แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมอยู่แล้วอันนี้จะไม่มีทางทิ้งขาดจากการต่อยมวยครับ
เพื่อนเพื่อนแก๊งดาราไปวิ่งด้วยกันเลย
แก๊งดารา
มี ได้วิ่งวิ่งกับพี่นาย
เออ
น้องน้องน้องเทศต้องพูดว่าเทศ
เออ
จริงๆชื่อมันคือเทศแต่ต้องพูดว่าเทศใช่ป่ะ
เออ
อ่าใช่
แก๊งอันธพาลใช่ไหม
เทศ ใช่ใช่ใช่น้องบูมทุกคนแก๊ง2499เขาก็วิ่งกันอยู่ครับ
แก๊งนี้เขาก็ฟิตกันเวอร์เนอะ
แก๊ง
ฟิตมากฟิตมากพี่นายตอนนี้คือหุ่นแบบดีมากตอนเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกัน
เพราะว่าพี่นายเขา ไปเก็บเวทีต่างประเทศมาเออ
ใช่เขาไปวิ่งมาราธอนแล้วเขาเป็น
หลายๆที่แล้วอะ
inspire เหมือนกัน
เออ
พี่นาย
มีชวนเรา
ใช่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 ได้คุยกันอยู่ครับแต่ยังไม่ได้ร่วมแบบวิ่งมาราธอนกับเขา มีพี่นายกับพี่แอนทองประสงค์อะที่แบบ เห็นแล้วแบบอยากทำตามเขาได้อะครับอืม
แสดงว่าเอ็มอยากมีร่างทองเหมือนเขาเหรอ
ใช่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 ครับอยู่แล้ว
เราวางแผนยังไง
อะไรนะครับ
วางแผนยังไงจะได้เห็นเมื่อไหร่
อ่าเรื่องต่อไปผมยังไม่รู้ว่ามีฉากถอดเสื้อฉากอะไรหรือเปล่าแต่ว่าผมเดาว่าน่าจะมีแหละยังไงก็น่าจะมีเพราะฉะนั้นผมจะ
เริ่มยังครับ
สร้างร่างทองให้เรื่องนี้อืม
ก็ฟิตรอเลย
ครับ ฟิตรออยู่แล้วเริ่มแล้วครับตอนนี้ฟิตแล้วตอนนี้ก็เริ่มแล้วดูเหงื่อเต็มเลย
เออ
กี่เปอร์เซ็นต์หรอ ตอนนี้หรอ
เฮ้ยอย่าดูตอนนี้
40
ว่าได้
40
อันนี้ของตัวเอ็มต้องแบบลีนหรือเพิ่มหรือ
ผมเป็นคนที่กล้ามใหญ่อยู่แล้วต้อง lean ต้องเน้น lean แล้วเราพยายามเก็บกล้ามเนื้อให้อยู่มั่นคงประมาณระดับนึง
แสดงว่านายธนภัทรก็เป็นแรงบันดาลใจที่อยากให้เรากู้ร่างทองของ
ใช่นายณภัทร ณเดชน์ด้วย
พี่ณเดชน์
ใช่พี่ณเดชน์ด้วยอ่าครับ
เราก็อยากติดในเขาเรียกว่าในวงหลังนั้น
ใช่เราอยาก เราทำเราต้องอยู่ top ครับอืม
ตั้งเป้าหมายไว้
อันนี้ผมไม่มีเทรนเนอร์ ผมทำเอง
ตั้งเป้าหมายว่าจะได้เห็นเมื่อไหร่อะไรยังไงสำหรับตัวเรา
สำหรับตัวเราเหรอครับอยากดีขึ้นทุกวัน ไม่รู้ว่านั่นหมายความว่าอะไรแต่ว่าทุกวันต้องมีความดีขึ้นความคืบหน้าแต่ว่า ละครซีรีส์เรื่องหน้าต่อไปอ่ะเจอกันปีหน้าแน่นอน น่าจะต้นปีอะ
แล้วก็จะถ่ายแบบด้วยเนาะ
อะไรนะครับ
ก็จะถ่ายแบบให้เราเห็นในร่างทอง
ถ้าเกิดมันถึงจุดนั้นจริงๆต้องมีอยู่แล้วแหละต้องมีอยู่แล้วแหละ เหมือนที่พี่นายทำเนาะ